มีการจัดงานวิ่งการกุศลน้องกำพร้าบ้านเอมิเรตส์สตูลระดมช่วยเหลือเด็กกำพร้า ที่โรงเรียนมุสลิมศึกษาจังหวัดสตูล นายคณิตคงช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็น เปิดกิจกรรมวิ่งการกุศล วิ่งเพื่อน้องกำพร้าบ้านเอมิเรตส์สตูล หรือ Run for ยาทีม 2026 เพื่อระดมทุนสนับสนุนการดำเนินงานของสถานสงเคราะห์กำพร้าบ้านเอมิเรตส์สำหรับค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา อาหาร เครื่องนุ่มห่ม และสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเด็กกำพร้า ภายในงานมีนางสาว วิชสากรวีระพันธ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล นายอับดุลลอกาอาเกม ประธานสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าบ้านเอมิเรตส์หัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักวิ่งจากทั้งในและต่างจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคัก บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นและเปี่ยมด้วยพลังแห่งการแบ่งปัน
โดยกิจกรรมแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร และฟันรันระยะทาง 5 กิโลเมตร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล ยังได้ร่วมประกอบอาหารและแจกจ่ายไข่เจียวแก่ผู้เข้าร่วมงาน สร้างความประทับใจและความใกล้ชิด ระหว่างภาครัฐกับประชาชน ทั้งนี้นะคะ สถานสงเคราะห์ดังกล่าวดูแลเด็กอายุ 6 ปีนะคะถึง 16 ปีมากกว่า 60 คน พร้อมส่งเสริมการศึกษาคุณธรรม และคุณภาพชีวิตเพื่อเติบโตเป็นกำลังสำคัญของสังคมต่อไปค่ะ